ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กชาวเกรนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กิจและเยี่ยมชมวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกบัตร Garena ตามที่สัญญาไว้คุณผู้ชมครับแจกบัตร Garena ห้าใบคุณผู้ชมมูลค่ายี่สิบบาทคุณผู้ชมสำหรับคนที่เม้น ยู ไอ ดี ไว้ในคลิปเมื่อเช้าคุณผู้ชมแล้วก็ มีคนฝากข้อความคนหนึ่งนะครับน้องชื่อ สามพันห้าร้อย นะครับเป็นชื่อของช่อง YouTube น้องเขานะครับ เออน้องครับน้องไม่ดูตอนพี่ประกาศรางวัลใช่ไหมครับน้องเลยไม่รู้นะครับว่า พี่ไม่แจกคนที่ฝัดข้อความนะครับพี่จะลบข้อความของคนที่ฝัดข้อความทิ้งทั้งหมด อาทิตย์ที่แล้วน้องก็ฝัดครับอาทิตย์นี้น้องก็ฝัดอีกนะครับพี่จำน้องได้นะครับ อย่าฝัดอีกนะครับเพราะว่าพี่ลบข้อความหมดนะครับน้องจะไม่มีสิทธิ์ได้รางวัลนะครับตามนั้นอย่าฝัดข้อความกันนะครับคุณผู้ชมโอเคนี่ก็คือคลิปที่เราประกาศรางวัลเมื่อเช้าคุณผู้ชมที่ว่าผมบอกไว้ว่านี่ครับแจกเพชรเมน ยู ไอ ดี ไว้นะครับผมจะเขียนไว้ที่หน้าปกคลิปเลยก็คือสามารถลุ้นรับ ยู ไอ ดี เอ้ยลุ้นรับเพชรได้คุณผู้ชมโดยการ ยู ไอ ดี มาเม้นไว้นะครับมาดูกันดีกว่าผมเคลียร์ข้อความเสร็จแล้วมาดูกันว่าจะมีกี่ข้อความกันวันนี้แต่เหมือนคนเมนน้อยคุณผู้ชมสี่สิบเอ็ด อ่าสี่สิบสามคนแรกอ้าว สามสองหกนี่คือ ยู ไอ ดี เหรอครับมันหาเจอครับไหนพี่ขอหน่อย พี่ขอหน่อยครับพี่ขอดูนิดนึง สามสองหกมีด้วยเหรอ ยู ไอ ดี ไม่มีนะครับ อ๋อคนที่เม้นสามสองหก นี่ครับคนที่เม้น สามสองหกน้องมีเม้นอื่นด้วยปะพี่ว่าพี่ไม่เห็นเม้นอื่นของน้องเขาเลยนะครับ ไม่มี ยู ไอ ดี ครับหรือน้องก็พิมพ์ผิดลืมพิมพ์อะไรหรือเปล่า มันมีแค่สามสองหกอะครับพี่ไม่รู้จะเติมยังไงเลย กันว่าถือว่าไม่ตรงตามกติกานะครับขออนุญาตสุ่มคนใหม่นะครับ โอเคข้างหลังเม้น ยู ไอ ดี เต็มเลยนะ ไป คนที่สองที่ได้ครับคือคนนี้นะครับ ไอ ดี พี่ อ๋อนี่น่าจะเป็น ไอ ดี เขานะครับก็ได้ครับน้องน้องคือคนที่ได้นะครับนี่ คนแรกของเราท่านผู้ชมครับนี่ กดมาก่อนผู้ชมแล้วก็ขอไปยาไปเช็ค เขายังโอเคเข้าแล้วผู้ชมครับซื้อบัตรเติมเกมออนไลน์ผู้ชม เออนี่ครับบัตรเติมเกมออนไลน์เลือกบัตร Garena Shell ผู้ชมจัดบัตรยี่สิบบาทผู้ชมครับจัดไปห้าใบ เรียบร้อยข้อความเราเรียบร้อยครับถูกส่งไปยังข้อความแล้วแล้วเราก็มาเอาเลยผู้ชมนี่ นี่ครับกล่องข้อความบัตรเติมเงินผู้ชมครับ เรียบร้อยครับตรงนี้ถ้าเกิดเราสับสนตรงนี้นิดหน่อยเราก็กดเป็น นี่ครับผู้ชมกดตัวนี้สักหนึ่งทีผู้ชม แล้วมันจะเรียงไล่วันให้ผู้ชมครับวันนี้วันที่สี่ วันที่สี่วันที่สี่ วันที่สี่เวลาทุ่มสามสิบสามชมนี่ สี่ทุ่มสามสิบสามอยู่นี่ โอเคครับผู้ชมครับก็เอามาวาง โบ๊ะ เรียบร้อยครับเติมให้แล้วครับผู้ชมหกสิบเอ็ดเพชรบวกกับเจ็ดเพชรเป็นหกสิบแปดเพชรผู้ชมครับก็ขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับเสาร์หน้ามาร่วมสนุกได้ใหม่นะผู้ชมก็ไปดูคนต่อไปผู้ชมว่าใครจะเป็นคนได้ผู้ชม จังหวะนี้อ้าวนายผู้ชมครับคนนี้ก็เป็น เอฟ ซี เก่าผู้ชมครับอยู่มานานมากผู้ชมครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้ไปผู้ชมครับนี่ หาอะไรเหรอ
เปิดกล้องถึงตรง
เปิดกล้องถึง อ๋อไม่ถึงถึงแค่ตรงนี้ตรงนี้นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคครับผู้ชมครับเราก็มาเติม ยู ดี ให้คนที่สองผู้ชมครับนี่ โอเคครับหกสิบเจ็ดเอ้ยหกสิบแปดเพชรเหมือนกันนะผู้ชมครับก็ไปดูคนถัดไปกันดีกว่าว่า ใครจะเป็นคนได้นะครับผู้ชม จังหวะนี้ อ่าคนนี้ผู้ชมครับ J จุด เอ็กซ์ สองนะผู้ชมครับก็ได้รับบัตรเกณฑ์หน้ายี่สิบบาทเหมือนกันผู้ชมครับก็คือเม้นบ่อยๆผู้ชมครับใครที่แบบไม่เคยได้ก็ลองเม้นดูผู้ชมครับ ไม่แน่ครับน้องอาจจะมีดวงก็ได้ผู้ชมน้องอาจจะเป็นคนที่ได้นะครับแบบนี้นะครับผู้ชมครับและช่องพี่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดพี่บอกว่าแจก คือแจกจริงแน่นอนครับขึ้นอยู่กับดวงน้องครับว่าน้องจะดวงดีหรือเปล่าแล้วน้องดวงดีน้องได้แน่นอนครับช่องพี่แจกร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้ชมครับคือแบบไม่มีว่าบอกว่าจะแจกแล้วต้องแบบต้องนู้นต้องนี้ต้องนั้นผู้ชมครับบอกแจกคือแจกครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายผู้ชมแค่เม้นยูดีน้อง อ่าน้องให้หัวใจมาสองดวงครับน้อง น้องไม่เม้นยูดีพี่อะ น้องคนนี้ทำช่องเหมือนกันนะครับทำช่อง YouTube นะผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่แบบว่า แบบว่าดูคลิปเกี่ยวกับ ฟรีไฟ สามารถไปติดตามช่องน้องเขาได้นะครับแป๊บนึงไหนวะคอมเมนต์น้องมันหายไปไหนวะ ไม่สุดก่อนแล้วนี่ นี่นี่เจอแล้วผู้ชมอ่ะหัวใจไปหนึ่งแล้วกันน้อง อ่ะกดให้ด้วยผู้ชมนี่ครับช่องน้องผู้ติดตาม หนึ่งพัน แล้วผู้ชมครับก็สามารถมาดูกันได้ผู้ชมสำหรับช่องนี้นะครับไอนอนทีวีนี้ผู้ชมครับโอ้โหปกสวยมากผู้ชมครับติดตามช่องน้องเขาด้วยนะครับนี่ช่องนี้ฝากติดตามด้วยนะครับโอเค ไปสุ่มกันใหม่ครับคนนี้สละสิทธิ์ อ่าคนนี้อยากได้ครับพี่โอเคครับ ยังยัง เหลืออีกหนึ่งคน โอเคครับผู้ชมครับเติมให้คนนี้เรียบร้อยแล้วผู้ชมต่อไปไปดูคนต่อไปกัน มาคนสุดท้ายจะเป็นใคร นี่ผู้ชมคนนี้นะครับก็เป็นคนสุดท้ายที่ได้ไปนะผู้ชมในค่ำคืนนี้ผู้ชมก็ ยินดีด้วยนะผู้ชมสำหรับคนที่ได้รางวัลนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเสียใจนะผู้ชมครับก็ คนที่ไม่ได้รางวัลก็รอลุ้นได้ผู้ชมครับมันมีโอกาสผู้ชมครับมันจะมีแจก อีกนะผู้ชมครับ แต่วันเสาร์เราแจกทุกวันอยู่แล้วแต่ว่าจะมีวันไหนอีกหรือเปล่านอกจากวันเสาร์นี้ก็รอลุ้นกันอีกทีมชมครับว่าจะมีวันไหนหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่แน่อาจจะมีเพราะพี่ก็มีแจกอยู่บ่อยๆผู้ชมแล้วก็อีกอย่างที่พี่อยากจะบอกคือคืนนี้พี่ไม่ได้ stream นะครับผู้ชมครับสำหรับใครที่สงสัยว่าคืนนี้พี่ stream ไหมคืนนี้ไม่ได้ stream พี่ไม่ได้หนีไปไหนผู้ชมถ้าเกิดพี่เห็นพี่ on ในเกมก็ไม่ต้องตกใจนะครับพี่ไปทำภารกิจเอาของฟรีก่อนนะครับผู้ชมพอดีพี่ต้องปั๊มรหัสไก่อีกหลายรหัสไงพี่ก็เลยจะ ขอเวลาสักวันนึงผู้ชมไปปั๊มเอาของฟรีผู้ชมวิธีปั๊มง่ายๆผู้ชมครับแค่เล่นโหมดทั่วไปเกาะสวรรค์เก่าผู้ชมครับแล้วก็ลงไปยิงถังน้ำมันกับเขานะผู้ชมครับเร็วมากผู้ชมครับไม่ถึงวิการหาจับคู่ห้องอ่ะเพราะตอนนี้คนกำลังแบบว่า ปั๊มกันอยู่ผู้ชมครับคือจับคู่ห้องแค่ไม่กี่วิผู้ชมได้ทีละสามโทเค็นนะผู้ชมครับไม่ต้องไปวิ่งหานะเพราะว่าไม่มีนะครับ ลงไปเล่นเกาะสวรรค์แล้วก็ยิงถังน้ำมันได้ทีละสามโทเค็นผู้ชมครับห้าสิบตาได้แน่นอนครับผู้ชมชุดใหม่นะครับก็พี่จะไปปั๊มประมาณนั้นก็ สามารถลงไปปั๊มมันได้ผู้ชมแต่ว่าไม่ต้องเชิญพี่นะเพราะว่าปกติพี่เดี๋ยวพี่จะเล่นประมาณสี่เครื่องได้ผู้ชมประมาณนั้นนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผู้ชมพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรอีกก็รอดูได้นะครับไปแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเกิด พี่ปั๊มเสร็จเร็วพรุ่งนี้พี่อาจจะมา stream สร้างห้องให้เล่นตอนกลางวันก็ได้นะครับตามนั้นไปละบ๊ายบายผู้ชม